นกหน้าแดงคืออาการนกอายจริงไหม มันจะมีอยู่ 2 สาเหตุหลักๆเลยที่ผมเห็นนะฮะในบรรดาพวกมาคอ คือตัวเขาใหญ่ หน้าเขาก็จะไม่มีขนปกคลุมเลย แล้วก็หน้าจะขาวๆนวลๆเนียนๆเลยนะ ยิ่งตัวใหญ่ยิ่งจะเห็นความหน้าแดงของเขาชัดในบรรดานกมาคอนะฮะ คือจริงๆแล้วมันเกิดกับพวกกระตั้วพวกคอนนัวด้วยเหมือนกัน แต่พวกกระตั้วกับคอนนัวเนี่ยมันจะมีขนปกคลุมที่ใบหน้า แต่พวกมาคอเนี่ยจะเห็นชัดโดยเฉพาะนกใหญ่ สาเหตุแรกๆนะฮะ สาเหตุหลักก็คือ 1 อากาศร้อน 2 ความเครียด 3 การตื่นเต้น แต่ไม่ใช่เพราะฉันอาย ไม่ใช่นะ ประเด็นที่ 2 ที่ทำให้เกิดอาการหน้าแดง คุณจะต้องสังเกตนะฮะว่าหน้าแดงเป็นดวงๆเป็นตุ่มๆ เป็นแบบเหมือนผื่นแพ้เป็นปื้นๆหรือเปล่าวันนี้คุณจะต้องรีบสังเกต เพราะว่ามันเกิดจาก 1 อาการแพ้ 2 เกิดจากการติดเชื้อแบคทีเรียหรือเชื้อราก็เป็นไปได้ เวลาที่เขาหน้าแดงหลังจากเขาบินออกกำลังกาย เวลาเขาเครียดหรือเวลาตื่นเต้นอันนี้อาจจะไม่เป็นอะไร แต่ถ้าหน้าแดงอยู่ตลอดเวลาเป็นดวงๆเป็นปื้นๆเป็นวงๆอันนี้ต้องรีบหาคุณหมอที่พานาลัยครับ มาแล้วหนังสือพิสตาเคาเจอร์คัมภีร์ของนกปากขอมีจำหน่ายแล้ววันนี้ถ้านกตัวจริงต้องมีติดไว้ มันคือหนังสือที่รวบรวมรายละเอียดของนกแก้วทุกสายพันธุ์ ไม่ว่าจะเป็นวิธีการเลี้ยง วิธีการเพาะพันธุ์ วิธีการดูแลลูกป้อน วิธีการฟักไข่ อาหารที่ต้องให้ การรักษาโรคที่ต้องรู้ และข้อมูลอื่นๆอีกมากมาย รวมแล้วกว่า 900 หน้า เหลือเพียง 200 เล่มเท่านั้น รีบสั่งเลยนะ